รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ผมแดเนียล เฟรเซอร์ครับ
สนับสนุนโดย Royal Hill Golf Resort and Spa.
วันนี้ผมอยากจะมาสูดอากาศบริสุทธิ์เพราะว่าผมเห็นว่าในกรุงเทพนะครับในเมืองใหญ่ๆของเราจะมีคนห่วงถึงเชื้อโรคเชื้อไวรัสต่างๆนะครับซึ่งวันนี้แดเนียลเดินทางมาที่นี่ที่ฟาร์มลุงแดงที่จังหวัดปทุมธานีนะครับเพราะว่าผมก็อยากเรียนรู้ถึงการเป็นเกษตรกรว่าเราปลูกเองแล้วก็กินเองและเรามีความมั่นใจในความสะอาดและก็สุขอนามัยของทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้าไปในร่างกายของเรานะครับ แล้วก่อนที่เราจะเรียนรู้การทำเกษตรกรนะครับตอนนี้แดเนียลกำลังจะปั่นจักรยานน้ำนะครับนี่เป็นกิจกรรมหนึ่งนะครับที่ทำได้ที่ฟาร์มลุงแดงที่จังหวัดปทุมธานีนะครับผมอยากจะท้าทีมงานของผมนิดนึงนะครับเพราะว่าทีมงานนะตอนนี้เราต้องดูแลสุขภาพของตัวเองได้ดีกว่าเดิมนะครับมากกว่าเดิมเราจะปั่นจักรยานจากมุมนี้นะครับแล้วก็ปั่นปั่นปั่นรูดแล้วก็เราจะออมเสาที่เราปักไว้นะครับวิ่งกลับมา คนที่แพ้ ต้องกระโดดน้ำจาก หอนั้นเห็นไหมหอน้ำครับคนที่แพ้เท่านั้นนะครับคนที่แพ้ก็ต้องกระโดดน้ำจาก น่าจะอันตรายเกินไปนะว่า งั้นคนที่แพ้กระโดดน้ำอย่างเดียวก็พอแล้วนะครับไหวไหมครับ นิ้วนิ้ว 3 2 1 Oh, mama. Yeah, mama. Oh. <laughs> เฮ้ยเร็ว ไปโน่นไม่ใช่โน่นโน่น เดี๋ยวนะต้องช่วยเขาหน่อย อันนี้เป็นความช่วยเหลือ ได้ไหม เฮ้ยเฮ้ย โอ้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  no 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 oh ใครชนะแดเนียล หรือนิว ทำไมทีมงานทรยศผมตลอดอย่างนั้นนะ ตกลงใครชนะใครแพ้
ผมชนะสิแดเนียลอ่ะผิดเองที่ไปช่วยผม
ตกลงกันนะครับผมแพ้ผมต้องกระโดดลงไปในน้ำ
ใช่ครับ
ผมต้องทอดไวรัสก่อนนะทอดไวรัสก่อน
ได้ครับได้ได้
ตามกติกา การท้าการแข่งกันอย่างนั้นเป็นไอเดียของใครจริงๆนะ
แดเนียลเลยครับ
เดี๋ยวผมต้องถอดเสื้อแล้วก็เห็นว่า โอ้โอ้โอ้เกิดอะไรขึ้นโอ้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  โอ้นิวเป็นไรโอ้โอ้เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวให้ผมช่วยนะให้ผมช่วยเดี๋ยว ไม่ว่าอากาศร้อน ก็ลงไปในน้ำมันก็สดชื่นโอ้โห เฮ้ยทุกคนไปไหนกัน รอแดเนียล เดี๋ยวรอกัน โอเคนะครับตอนนี้แดเนียลก็อยู่ในฟาร์มลุงแดงที่จังหวัดปทุมธานีนะครับนี่เป็นฟาร์มที่สวยงามมากจริงๆนะครับที่มีปลูกอะไรเยอะแยะโดยเฉพาะ เมลอนตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าของพี่เพชรแล้วพี่เพชรผมงงนะครับ ฟาร์มชื่อลุงแดงทำไมฟาร์มไม่ได้ชื่อลุงเพชร
ครับผมลุงแดงนี่คือพ่อครับ
อ๋อลุงแดงเป็นพ่อ
ครับผมใช่ครับคือพ่อ
ผมเป็นลูกชายลุงแดง
ใช่ครับ
ทำไมถึงอยากจะปลูกเมลอน
ก็ก่อนหน้านี้ปลูก ตัวฝรั่ง ฝรั่งนี่ต้องห่อทุกลูก
ฝรั่งก็ชอบสร้างปัญหาทุกที่เลยใช่ไหม
ใช่ <laughs> เสร็จแล้วก็เลย
ทีมงานผมก็บอกเหมือนกัน
คือคุณพ่อนะครับลุงแดงเนี่ยก็คือทำเกษตรหลายอย่าง ก็เลยคิดว่า
อ๋อ
อยากจะทำอะไรที่เราขายเองได้แล้วเราสามารถกำหนดให้มันปลูกได้ทั้งปีก็เลยมาลองปลูกเมลอนดูก็อย่างเมลอน หนึ่งต้นเนี่ยใช้เวลาปลูกประมาณ85วันที่ฟาร์มเราวางแผนการปลูกให้ปลูกทุกๆ10ถึง15วันก็จะมีเก็บทุก10ถึง15วันของเราเนี่ยจะให้ลูกค้าเก็บเองแล้วค่อยไปคิดเงินด้านหน้าไปชั่งน้ำหนักครับผม
โลละเท่าไหร่ครับสำหรับเมลอน
ตอนนี้คือเมล่อนเนี่ยโลละ130ทุกสายพันธุ์เลยหลักๆเราปลูก3อย่างครับก็คือพันธุ์ อย่างพันธุ์นี้อันนี้คือพันธุ์เมล่อนญี่ปุ่นเนื้อเขียว
และญี่ปุ่น
ครับผมแล้วก็มีกาเหลียนเนเธอร์แลนด์ครับผม
กาเลียนเนเธอร์แลนด์
ใช่ครับ แล้วก็มีพันธุ์ไข่ทองคำ
แล้วก็จะเลือกต้นไหนที่ตัดได้ครับ
ครับผมก็อันนี้อุปกรณ์ก่อน
อุปกรณ์ก่อนว่าจะมาตัดผมมีร้านเสริมสวยอยู่หน้าที่ปากซอยด้วยก็เห็นว่าอันนี้ก็เอามาจากร้านเสริมสวยหรือเปล่า
ขโมยมาครับ
ครับแล้วอันนี้ตัดได้ไหม
<laughs> ครับลูกนี้ได้เลยครับ
ผมก็ต้องตัดตรงไหนครับ
ครับผมตัดตรงขั้วนี้ครับ
ที่ขั้วนั้น
ใช่ครับผม
โอเค
ครับผม
โอเค เพชรก็เป็นหนุ่ม แต่เป็นกับ generation ใหม่ๆทำไมไม่ได้เลือกที่จะมาทำงานในบริษัททำไมกับ อยากมาเป็นเกษตรกร
ครับผมอ่ะพอหลังจากเรียนจบเนี่ยผมไปทำงานบริษัทแล้วระหว่างทำงานบริษัทเนี่ยเราก็ลองปลูกเมล่อนไปด้วยจนมั่นใจว่าไอ้ตัวเมล่อนเนี่ยมันต่อยอดได้มันเลี้ยงเราได้ก็เลยกลับมาเอาตรงนี้เป็นหลักมันรู้สึกดีที่ว่าเราได้มาทำงานอยู่กับครอบครัวครับ
อยากจะมาปอกแล้วก็กินแบบเมลอนสดๆจากฟาร์มลุงแดง
ครับผมอย่าไปปอกกัน
สนับสนุนโดย สมุดโคจรทราเวล
โอเคนะครับตอนนี้แดเนียลก็อยู่ในฟาร์มลุงแดงที่จังหวัดปทุมธานีนะครับหลังจากที่แดเนียลกับพี่เพชรไปเก็บลูกเมลอนญี่ปุ่น2ลูกนะครับพี่เพชรก็บอกว่าก็มีกิจกรรมอย่างอื่นที่แดเนียลควรทำที่นี่ด้วยนะครับ
เป็นการปลูกผักสลัดครับ อันนี้เป็นต้นกล้าอายุประมาณ10วันเอาเมล็ดมาเพาะกล้าก่อน เอามาหยอดลง ในกระบะเพาะ
ครับแล้วก็ต้องทำอะไรไหม10 วันนั้นก็ต้อง
แล้วเราก็ถึงจะเอาไปลงแปลงปลูก
จะมีพันธุ์อะไรบ้างที่นี่ครับ
ที่นี่มีตัวนี้เป็นตัว green oak ครับ
Green Oak
ใช่อันนี้ red oak
Red Oak
อันนี้เป็น baby cos
ต่อไปก็มีต้นกล้าอย่างนี้สอนแดเนียลหน่อยนะครับว่ากำลังการปลูกต่อยังไง
ขั้นแรกอันนี้เป็นดินของเราที่เราจะเอาไว้ ปลูกอันนี้เป็นกระถางจากแก้วรีไซเคิลให้เอากลับไปเลี้ยงต่อที่บ้าน
แล้วก็ลองดมได้ไหมครับเพราะว่า ก็อันนี้มัน
โอเค
จะมีดิน
ดิน
ใส่ในแก้วแล้ว
ครับผม
แก้วรีไซเคิล
แล้วก็
แล้วก็สำคัญ
เจาะให้มันเป็นรูนะครับกว้างหน่อยกว้างๆตักต้นกล้าขึ้นมา
ครับ กว้าง
อย่าง
Red Oak ใช่ไหม
Red Oak ครับขึ้นมาเป็นอย่างนี้เลย
ครับ
แล้วก็
แล้วก็ปลูก
กดลงไปอย่างนี้ครับ
แล้วก็เอาดินมา
แล้วก็ดินมาเข้าให้เต็มเสร็จแล้วก็
ให้ดินถล่ม ฉีดน้ำ
ใช่ครับ
โอ้มีอย่างนั้นด้วยโอ้เนี่ย เข้ามาถึงผมด้วยครับซึ่งนะเยอะขนาดนั้นมันจะเยอะไปไหม
เดี๋ยวมันก็จะซึมลงไป ประมาณ25วันก็กินได้
ขุดรูก่อนใช่ไหม
ครับผม ประมาณนี้ก่อน นี่ครับ
แล้วก็ให้แดเนียลเรียกว่าเลือก
เอา
green oak
กินโอ๊กก็ได้ครับ
ใส่ลงไป โอ้ตายเดี๋ยว อย่าเพิ่ง panic เดี๋ยวผมทำได้นะผมทำได้ นะครับ เพราะว่า
ให้กบให้มันมิดโคน
โอเคโอเค แล้วหลังจากนั้นก็ต้องฉีดน้ำ
ก็ฉีดน้ำ
โอ้โหนี่สบายมากเลยเพิ่มความร้อนเย็นสบายอย่างนั้นนะครับเอาไหมไม่
ไม่เป็นไรครับ
ปลูกต้นกล้า Green Oak Lettuce เรียบร้อยแล้วนะครับงั้น คิดว่าพร้อมแล้วนะผมอยากลองชิมเมลอนญี่ปุ่นที่เราไปเด็ดในโรงเรือนนะครับ
จริงๆแล้ววิธีการที่จะทานเมลอนให้อร่อยนะครับก็คือเราเก็บมาปุ๊บเนี่ยต้องเอามาตั้งไว้ก่อนสักประมาณ2วันถึง3วันให้มันลืมต้นเนื้อมันจะหวานขึ้นกว่านี้
โอเคโอ้โหตัดง่ายมากเลยแสดงโอ้สุดยอดเดี๋ยว ครับ สวยงามมากๆโอ้อันนี้ยังไม่เสร็จอ่ะเราก็ต้องหั่นแบบนี้ใช่ไหมครับ โอ้ตก โอ้ เปิดมันให้มันดูแบบนี้ ลองอยากรู้ อ้อหวานมากจริงๆ
ครับ
หวาน หวานมากเลยครับ อร่อย แล้วที่นี่จะเป็นอีกโซนหนึ่งนะครับที่ฟาร์มลุงแดงที่เรียกว่าคาเฟ่ ฟาร์มลุงแดงใช่ไหมครับแต่ผมสงสัยว่าคนสวยๆที่นั่งอยู่กับแดเนียล คุณเป็นใครครับ
พี่พึ่งค่ะ
พี่พึ่ง
ใช่ค่ะเป็นพี่สาวค่ะพี่สาวน้องเพชรค่ะ
สวัสดีครับพี่สาวน้องเพชร
สวัสดีค่ะ
พึ่งเป็นคนที่ทำอาหารอันนี้ทั้งหมดเองเหรอครับ
เป็นคนช่วยคิดสูตรค่ะแล้วคุณแม่เป็นคนทำ
เริ่มจากอันนี้ อันนี้เป็นเมนูอะไรครับ
ใช่ค่ะเป็นเมนูไฮไลท์ของฟาร์มค่ะจะเป็นผักสลัดออร์แกนิกค่ะ
อันนี้เป็นสเต็กอะไรครับพึ่ง
เป็นสเต็กหมูพริกไทยดำค่ะ
แต่มีอีกเมนูหนึ่ง
เป็นปลาทับทิมทอดค่ะเป็นสเต็กปลาทับทิม
เมนูต่อไป
ก็ผัดไทยค่ะกุ้งสดใช่
หรืออันนี้เป็นอะไร
หัวปีค่ะ
ฝรั่งเรียกว่า head ear head ear head ear
เออใช่
ใช่ไหม ไม่ใช่ถ้าแปลตรงๆนะ banana blossom ใช่
อ่า
banana blossom อร่อย แล้วสำหรับนักท่องเที่ยวเขาอยากรู้ว่าเปิดวันไหนเปิดทุกวันไหมครับ
เราเปิดถึงวันพุธถึงวันอาทิตย์ค่ะ
แล้วถ้าคนอยากจะหาสถานที่ท่องเที่ยวที่เขาสามารถมาพักผ่อนได้หรือเรียนรู้เกี่ยวกับการทำเกษตรได้ลองชิมอาหารที่ดีต่อสุขภาพดีต่อร่างกายฟาร์มลุงแดงตอบโจทย์สำหรับคนทุกเพศทุกวัยแน่นอนพี่พึ่งนะครับความสุขและก็รอยยิ้มของคุณในการทำฟาร์มแบบนี้เป็นยังไงครับ
ส่วนมากจะได้จากลูกค้าค่ะเพราะว่าลูกค้าที่มาหาเราได้เรียนรู้ได้เดินเที่ยวได้พักผ่อนได้ทานอาหารดีๆพอเราได้รับคำชมกลับมาก็แค่นี้ก็ happy แล้วค่ะ
แต่มีอีกเมนูหนึ่งที่ไม่ได้พูดถึง
ค่ะ
อันนี้คือเมนูนี้
ค่ะ
เป็นอะไรเป็นเมลอนสตรอเบอรี่ shake เป็นอะไรครับ
เป็นเมล่อนปั่นค่ะเมล่อนสมูทตี้
We say juicy สดชื่น ชื่นใจ
เราไม่ได้คิดอะไรมากในฐานะที่เราเกิดเป็นคนคนหนึ่งนะอะไรที่สามารถที่จะช่วยได้ทำแล้วมันอิ่มใจมันรู้สึกว่าเราไม่ต้องไปโหยหาอะไรที่มันแบบใหญ่โตมโหฬารแล้วทำให้ตัวเองเหนื่อยแต่อันนี้มันคือสิ่งที่เราสามารถทำได้ในทุกๆวันทำแล้วมันมีความสุขทำแล้วมันรู้สึกว่าโอเควันนี้เห็นแล้วอะเธออยู่ได้เธอไม่ป่วยแล้วเธอถึงมือหมอแล้วเธอได้กินอิ่มแล้วอันนี้แหละคือความสุขของเรา ก็อยากจะแบบช่วยเหลือสัตว์เล็กๆน้อยๆในสิ่งที่เราทำได้โบเชื่อว่าคนเราทุกคนอ่ะมีความเมตตาอยู่ในหัวใจมันจะรู้สึกเหมือนกับคนทุกคนอ่ะเวลาโตแล้วก็ต้องรู้ว่าอยู่กับอะไรแล้วมีความสุขโบอยู่กับสัตว์แล้วโบมีความสุข อีกสิ่งหนึ่งก็คือในเรื่องของการเป็นผู้ให้ ทั้งให้กับคนทั้งให้กับสัตว์มันเหมือนโบได้พบแบบชีวิตอีกในอีกแบบหนึ่งซึ่งบางทีเราอาจจะยังหาตัวเองไม่เจอ คือมันก็มีบ้างเหนื่อย เอาจริงนะ เหนื่อยแป๊บเดียวแล้วมันก็หาย เพราะว่าสิ่งที่เราทำไปแล้วแล้วเราได้รับกลับมา มันคือความสุข เห็นเขามีชีวิตที่ดีขึ้น เราได้ช่วยสมาชิกใหม่มาเพิ่มขึ้น มันคือความสุขที่เราสะสมไปในแต่ละวัน
เลือกสิ่งที่พอดี แค่นี้ไม่ยากใช่ไหม
ความสุขของคนเราไม่เหมือนกันไม่เท่ากันค่ะ แต่สำหรับโบการที่ได้ช่วยเหลือเพื่อนร่วมโลกคือความสุขค่ะ
วันศุกร์ มีได้ทุกวันเมื่อเรา
โอเคนะครับ ตอนนี้แดเนียลก็ยังอยู่ที่ฟาร์มลุงแดงนะครับ ที่จังหวัดปทุมธานี ที่นี่จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับ ที่แดเนียลเข้ามาทำกิจกรรมอะไรเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับการเป็น farmer เพราะว่าผมเห็นว่าหลังจากโควิด -19 หลายๆ คนอาจจะสนใจในเรื่องของการดูแลตัวเองมากกว่าเดิมครับ รวมถึงแดเนียลแล้วก็ตอนนี้ผมจะทำกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมที่นี่นะครับ อันนั้นก็คือการทำพิซซ่าในเตาถ่าน Charcoal พิซซ่าแบบนี้ตอนนี้ดังมากไปทั่วโลกนะครับ ที่บ้านผมทุกคนบ้าเรื่อง charcoal พิซซ่าแต่ผมจะทำให้ลุงแดงกินเองนะครับ วันนี้ผมคิดว่าผมจะทำพิซซ่าท็อปปิ้ง หน้าที่เป็นอาหารขึ้นชื่อของจังหวัดปทุมธานี ทราบไหมครับทีมงานว่ามันคืออะไร ดอกบัว ดอกบัวเป็นหน้าพิซซ่าได้ยังไง เป็นท็อปปิ้งได้ยังไง
ก๋วยเตี๋ยวเรือครับ
ก๋วยเตี๋ยวเรือถูกครับ ผมจะทำพิซซ่าก๋วยเตี๋ยวเรือเดี๋ยวจะเข้ามาพูดใกล้ๆนะครับเบลยังไม่ต้องมาเล่นอย่างนั้น ผมจะทำพิซซ่าท็อปปิ้งกับท็อปปิ้งที่เป็นอาหารขึ้นชื่อของจังหวัดปทุมธานี Catfish ใช่ปลาดุกนะครับ ที่นี่นะครับจะมีกลุ่มที่มีชื่อว่าวิสาหกิจชุมชนลำไส้พัฒนาจังหวัดปทุมธานีนะครับ เขาจะเลี้ยงปลาดุกแล้วก็มีการแปรรูปหลากหลายอย่าง อย่างเช่นหนังปลาดุก ทอดกรอบ แล้วก็มีปลาดุกแดดเดียว แล้วก็มีไส้กรอกปลาดุกด้วยแล้วก็มีปลาดุกเส้นหวานปลาดุกกลายเป็นอาหารขึ้นชื่อของจังหวัดปทุมธานีที่น่าสนใจ ผม จะทำพิซซ่า หน้าปลาดุก ซึ่งผมทำแบบสไตล์อิตาลีนะครับใช้มือ ซึ่งปัญหากับพิซซ่าของแดเนียลมันออกเป็นรูปทรงที่แบบไม่ปกติ อยากรู้จริงๆว่าจะทำให้เป็นวงกลมยังไง กำลังจะดีแล้วครับ แล้วก็ขั้นตอนที่สำคัญนะครับต้องเอาพิซซ่าเอาแป้งนี้นะครับจะลงใส่ถาดโอ้ป้าป้า ขั้นตอนที่3เราก็ต้องเอาพิซซ่าซอสราดลงไปนะครับที่สำคัญนะครับมะเขือเทศเชอรี่ มอสซาเรลล่าชีส ไส้กรอก ปลาดุก ว่า ลุก ใบโหระพา ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะเอาพิซซ่า เข้าไปในเตาถ่าน มันนี่ร้อนไป อันนี้ร้อนนะครับก่อนที่พิซซ่าสุกแล้วก็มือผมจะไหม้แล้วก็ผมจะสุกก่อน ยอมนะครับผมสุกแล้ว เฮ้ย catfish pizza พิซซ่าหน้าปลาดุกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ดูน่ากินเนาะ จะให้ลุงแดงลองชิม พิซซ่าหน้าปลาดุกของแดเนียลสวัสดีครับผม ลุงแดงใช่ไหมครับ สวัสดีครับลุงแดง พิซซ่าหน้าปลาดุก catfish pizza ฝีมือของแดเนียลเองนะครับ
จะให้ลองใช่ไหม
กล้าไหมเชื่อผมไหม
<laughs>
เฮ้ยคิดยังไง โอ้มันกรอบด้วยได้ยินเสียงแบบ
อืม กรอบอร่อยมาก
กรอบ แล้ว ความสุขและก็รอยยิ้มของลุงแดงนะครับในการทำฟาร์มแบบนี้แล้วก็ให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเรียนรู้เกี่ยวกับการทำเกษตร แล้วก็การเรียนรู้วิถีชีวิตแบบนี้ทำให้คุณก็มีความสุขยังไงครับ
มันมีความสุขที่ว่านี่เนี่ยธรรมชาติ แล้วเราปลูกผักปลูกใบเมล่อนเนี่ยปลอดสารเพื่อให้ลูกค้าเราได้ทานแล้วก็ลูกค้ามาก็ได้คุยกันได้บ้างอะไรบ้างเนี่ยถามว่า อยู่ไหนทำอะไรกัน มาเจอกันได้คุยกัน
เห็นว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเลย วันนี้นะครับที่แดเนียลมาที่ฟาร์มลุงแดงที่จังหวัดปทุมธานีนะครับเป็นประสบการณ์ที่ผมก็มีความสุขนะครับในการเรียนรู้การเป็น farmer การทำฟาร์ม การทำเกษตรต่างๆนะครับ โดยเฉพาะช่วงนี้นะครับที่คนทั่วโลกอาจจะห่วงถึง เชื้อไวรัสเชื้อโรคต่างๆนะครับและเราห่วงถึงว่าสิ่งที่เรากิน เรามันจะแค่ไหนเรื่องความสะอาดเรื่องคุณภาพนะครับในเรื่องของสุขอนามัย ซึ่งแดเนียลอยากให้ทุกๆคนนะครับระมัดระวังและก็ดูแลความสะอาดมากขึ้นด้วยนะครับ หลังจากวันนี้มันทำให้ผมคิดว่าจริงๆแล้ว ไม่มีใครบนโลกใบนี้ จะดูแลคุณได้ดีเท่ากับคุณจะดูแลตัวเองนะครับ แล้วก็ถ้าทุกๆคนเราดูแลตัวเองมากขึ้น เราจะมีรอยยิ้มและก็มีความสุขกันมากขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ เจอกันสัปดาห์หน้านะครับกับรายการหลงรักยิ้มสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ชาวไทยทุกคน ตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะ ผมเล่น เขาบอกว่าอันนี้สำหรับเด็กๆ แต่เขาบอกว่ามันไม่สูงเท่าไหร่แต่ก็ไม่ต้องห่วงมากเลยนะครับจะเป็นแบบเฮ้ยอะไรทำอะไร นิ้วมาทำอะไรกันก็เมื่อกี้น้อยใจเพราะว่าแพ้ในการแข่งขันบนเรือใช่ไหมแล้ว ผมลืมมาที่ถามนะครับ แต่มี จระเข้บ้างไหมมีงูไหม
มีครับ
มีด้วย What?